สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับใหญ่ CN นะครับ กับภารกิจนะครับ ตามหาร้านติดฟิล์มนะครับ มาตรฐานนะครับ ที่ อำเภอปราณบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตอนนี้ได้มาถึงแล้วครับ ร้านออโต้ประดับยนต์นะครับ ร้านนะครับครบวงจรจริงๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ ผมจะพาไปชมด้านในครับว่า ทำไมร้านออโต้นะครับ ถึงได้ เป็นที่รู้จักนะครับถือว่าเป็นร้านระดับต้นๆเลยนะครับ ของอำเภอปราณบุรีนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ โอ้โหครับรถนะครับ แน่นร้านเลยนะครับ ตอนนี้ ด้านในครับ ตอนนี้เรากำลังมองหาเจ้าของร้านครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรา ดูบรรยากาศก่อนนะครับ สิ่งที่ผมเห็นเลยนะครับ ตอนนี้คือ มีห้องรับรองนะครับ แบบมาตรฐานเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ สำคัญสุดครับ มาตรฐานครับตรวจโควิดนะครับ มีประจำร้านเลยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ที่สะดุดตาเลยนะครับ ตอนนี้ห้องติดฟิล์มนะครับ มาตรฐานนะครับ แบบปลอดฝุ่นนะครับ ตามมาตรฐานสากลนะครับ แต่เดี๋ยวเราขอเดินตามหาเจ้าของร้านก่อนนะครับ แล้วเราค่อยพาไปชมด้านในนะครับว่า ด้านในเขาทำอะไรกันครับ ตอนนี้ผมมองเห็นนะครับ มีรถจอดอยู่2คันนะครับ ที่กำลังทำการติดฟิล์มนะครับ เดี๋ยวเรา มาชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมนะครับ ภายในครับ พร้อมหากับเจ้าของร้านนะครับ ตามมาเลยครับ ตามหาร้านดังครับ ที่ปราณบุรีนะครับ โอ้โหครับ เย็นมากครับตอนนี้ เห็นมีรถจอดทำอยู่2คันนะครับ เดี๋ยวเราหาเจ้าของร้านสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ที่มาทำภารกิจร้านติดฟิล์มมาตรฐานนะครับ
สวัสดีครับผมกิติศักดิ์นวลรอดครับ แปมครับผู้บริหารร้านออโต้ประดับยนต์ปราณบุรีครับ
เดี๋ยวพี่ขอถามคร่าวๆนะครับ ว่าทำไมต้องเป็นชื่อร้านออโต้ประดับยนต์ครับ แล้วก็เปิดมากี่ปี
ร้านออโต้เป็นชื่อลูกชายครับเป็นลูกชายคนเดียว
คนเดียวเลยนะครับ ครับผม
ตอนนี้ที่ร้านเปิดกิจการมา8 ปีแล้วครับ
8 ปี
ครับผม
เราจะขอสัมภาษณ์นะครับแปมนะครับ แล้วก็พ่อบีนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ในห้องนะครับ ว่าร้านนี้มีของดีอย่างไรนะครับ ถึงมีลูกค้านะครับ ไม่ขาดสายเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์ครับเจาะลึกแบบเต็มๆครับผมครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องรับรองนะครับ ของทางร้านออโต้ประดับยนต์นะครับ ดูโต๊ะบัญชีนี่ผมว่าอลังการมากนะครับ เพราะว่าต้อนรับลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับที่นี่นะครับโอ้โห เดี๋ยวเรามาให้สบีนะครับ มาแนะนำตัวเองนะครับ
ค่ะชื่อบีนะคะ เป็นเจ้าของร้านค่ะ ออโต้ประดับยนต์นะคะ ก็ร้านเปิดมาได้ประมาณ 7 ปีแล้วค่ะ เปิดตั้งแต่พศ 2557
ครับ
ค่ะ ลูกค้าของเราส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นลูกค้าประจำค่ะ ก็มีรถหลายคันก็พามาแต่งที่นี่ซะส่วนใหญ่ บางทีมีคันแรก คันที่สองที่สามก็ตามมาเงี้ยค่ะ
ครับ
ขาจรก็มีบ้างประปรายค่ะ
สโลแกนร้านนะครับ เวลาลูกค้า
ค่ะ
นะครับ คิดถึงออโต้ประดับยนต์ จะต้องคิดสโลแกนหรือคิดว่าออโต้ประดับยนต์บริการแบบไหนบ้างครับ
ค่ะ
สโลแกน
ก็ถ้าสโลแกนของร้าน ถ้าให้นึกถึงเราเลยก็เป็นจุดเด่นเลยก็เราทำทุกอย่างค่ะ
ทำทุกอย่างครับ
ก็เป็นศูนย์รวมแต่งรถแบบครบวงจร
ครับ
ก็หาให้ลูกค้าได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นประดับยนต์ฟิล์มรถยนต์
ครับ
เครื่องเสียงรถยนต์
ครับ
แล้วก็ระบบแอร์กระจกรถยนต์
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นพวกของแม็กยางเราก็หาให้ได้
ครับ ครับ
ลูกค้าก็ไม่ต้องเหนื่อยที่จะไปหลายร้าน
ครับ
หามาหาเราก็เราดูแลให้ได้ค่ะ
ครับ ครับ ที่ร้านครับทำครบวงจรเลยนะครับก็ร้านออโต้นะครับ ตอนผมขับรถมานะครับ ก็จะเห็นทำเลนะครับทำเลที่ตั้งค่อนข้างหาง่ายนะครับทำเลที่ตั้งนะครับ แล้วผมอยากจะทราบว่าทางร้านออโต้ครับ มีช่องทางการติดต่ออย่างไรบ้างครับ
ช่องทางการติดต่อของร้านก็จะมีเป็นเบอร์โทรนะครับ 0863649071 แล้วก็จะเป็นทาง Facebook ครับทาง Line Line แอด
ครับ
TikTok
ครับ
แล้วก็ Instagram
ครับ
ครับผมติดต่อได้หลายช่องทางครับแต่ถ้าสะดวกที่สุดตอนนี้ก็ลูกค้าจะ
ครับ
walk in เข้ามาเยอะ
Walk in นะครับ
ใช่ฮะ
ครับ แล้วมีผมเห็นวางอยู่ตรงนี้ครับ เป็นอะไรเอ่ย
เป็นโปรโมชั่นจากทางร้าน ลูกค้าสามารถ add ไลน์เข้ามาแล้วก็มาเป็นสมาชิกกับครอบครัวออโต้ประดับยนต์
อ๋อครับ
เราก็จะมีแต้มให้สำหรับลูกค้าเข้ามาใช้บริการ
ครับ
50 แต้ม
ครับ
เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการติดตั้ง
ครับ อืม ครับ
นะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษอีกมากมายหลายหลายรายการเลย
ครับ ลูกค้าสามารถดูประวัติของทางลูกค้าที่ทำไปย้อนหลังแบบออนไลน์ โอ้โห ทันสมัยนะครับ ประกันอยู่ในนี้อีก โอ้โห เก็บข้อมูลตรงนี้หมด นี่นะครับ สแกนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับ ทิ้ง QR code นะครับ ช่องทางการติดต่อของร้านออโต้นะครับไว้ในข้างล่างนะครับ ครับผม แล้วทางร้านครับ มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆครับ หรือมีการบริการอย่างไรครับ ถึงมัดใจลูกค้าให้มาใช้บริการที่ร้านออโต้นะครับ ที่ทำไมผมถามอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าผมเห็นร้านประดับยนต์นะครับ แล้วก็ภาวะของตอนนี้คือโรคของโควิดนะครับ แต่ผมเห็นร้านออโต้ครับ มีงานต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ มีข้อเด่นข้อดียังไงครับ
ในละแวกนี้ก็จะรู้ว่าร้านที่ร้านนะฮะลูกค้าจะค่อนข้างเยอะก็จะโทรมาก่อนว่าเฮ้ยวันนี้รถลูกค้าเยอะไหม
ครับ ครับ
ผมก็บอกลูกค้าว่าเราทำทีละคันสองคันนะเดี๋ยวเสร็จคันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาได้เลยส่วนการมัดใจลูกค้าผมมองว่างานบริการนะครับเราต้องใส่ใจลูกค้าเป็นหลัก
ครับ ครับ
เราต้องใส่ใจเป็นหลักเลยเพราะว่าหัวใจในการบริการคือเป็นสิ่งหนึ่งที่ร้านเอามาบรรจุที่ร้านไว้นานแล้ว
ครับ
ลูกค้าต้องได้รับการดูแลที่ดีที่สุด
ครับ
แล้วก็คุณภาพกับสินค้าที่เราปล่อยไปถึงมือลูกค้าเนี่ย
ครับ
ได้อย่างตอบโจทย์
ที่ร้านจะมีห้องติดฟิล์มนะครับเลยอยากถามว่าที่ร้านนะครับติดฟิล์มในห้องปลอดฝุ่นนะครับแล้วก็ได้ใช้ฟิล์มของยี่ห้ออะไรบ้างครับ
ฟิล์มยก CRONOS ครับ ฟิล์มดีฟิล์มจากอเมริกาครับจะมีทุกรุ่นเลยครับจะเป็นฟิล์มดำธรรมดานะฮะกรองแสงฟิล์มคาร์บอนฟิล์มปรอท ฟิล์ม Diamond IR ครับ
ครับ
แล้วก็ Wisdom Plus นะ
ครับ Wisdom Plus
ครับผมตอนนี้มีทุกรุ่นเลยครับของ CRONOS เรามีทุกซีรีส์
ตัวแทน
ตัวแทนครับอันนี้เป็นเกียรติเลยครับเป็นเกียรติ
เป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการนะครับของฟิล์ม CRONOS นะครับ
ครับผม
ที่เดียวในอำเภอปราณบุรีนะครับ
ครับ
ร้านก็ยังได้ผ่านการฝึกอบรมนะครับการติดฟิล์มขั้นสูงนะครับจากบริษัทฟิล์ม CRONOS นะครับก็ขอฝากนะครับขอฝากการใช้บริการนะครับของร้านออโต้ประดับยนต์นะครับไว้ในช่องนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเรา3คนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ